มีม อะไรคือมีม ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คำว่ามีมไม่ได้อ่านว่า หรือ บัญญัติขึ้นโดยริชาร์ด ดาวคินในหนังสือ The Selfish Gene ซึ่งตัวดาวคินเองให้ความหมายของมีมว่าการแพร่กระจายของไอเดีย หรือข้อมูลทางวัฒนธรรมที่ถูกส่งต่อกันเป็นทอดๆ มีมย่อมาจากมิมิมาศัพท์กรีกที่แปลว่าการลอกเลียน ปัจจุบันคำว่ามีมอาจไม่เหมือนกับมีมที่ริชาร์ด ดาวคินได้เขียนไว้ตั้งแต่แรก แต่การใช้งานของมีมก็ยังมีความคล้ายคลึงของความหมายเดิมอยู่ อย่างไรก็ตามคำและความหมายของคำก็ย่อมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา สิ่งหนึ่งที่ไม่พ้นจากความตลกก็คือการเข้าถึงได้ ความคล้ายคลึงกับชีวิตคนหมู่มาก ก็ส่งผลให้คนเข้าใจมุกได้เยอะ บางครั้งมีมมันก็จะเกิด มันก็เกิด บางครั้งนึกว่ามันจะไม่ตลก มันก็ตลกได้แบบ งงๆ ซึ่งนั่นเป็นธรรมชาติของมีมที่มีเสน่ห์เฉพาะของมัน เกม วิดีโอ และเพจมีมที่แพร่หลายบนโลกอินเทอร์เน็ต ใครๆก็สามารถสร้างเพจมีมเป็นของตัวเองได้ ถ้าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ มุกที่เข้าถึงผู้คนมากมาย และความจังไรของเฉพาะตัวเอง คุณพร้อมที่จะสร้างเพจมีมเป็นของตัวเองหรือยัง คุณพร้อมที่จะเป็นซุปเปอร์มีมหรือยัง คุณพร้อมที่จะเป็นคนดัง หรือยัง คุณก็มาเล่น What Do You Meme ใน Discord ซะเซ่ถ้ามันจำเป็นนะ
Not even that is one.
เข้าเล่นกับผมได้ใช่ไหม
ได้ มันคือการเกมสร้างมีม
หรอ
สร้างมีมให้มันตรงใจกับกับภาพ
Know what I mean คุณจะได้รับโจทย์ออกเป็น สอง โจทย์ด้วยกันสำหรับทำหัวข้อมีมคุณมีเวลาทั้งหมด หกสิบ วินาทีในการหาภาพมีมให้ตรงกับโจทย์ของใครที่ได้เสียงหัวเราะมากกว่าจะได้รับคะแนนการโหวตใครกันแน่ที่เป็นผู้เล่นมีแววไปทำเพจมีมด้วยกันเอาละ
อ๋อเอาให้เราโหวตใช่ไหมว่าเราจะทำมีมอะไร
เลือกโจทย์เลือกโจทย์เลือกโจทย์ใช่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 
เฮ้ยอะไรแล้วมันทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาหาภาพคุณเรามาหาภาพ หาภาพให้ตรงกับโจทย์
เฮ้ยมันไม่มีที่ผมถูกใจเลยที่หายแล้วคุณผมทำไม่ได้หาไม่เจอเลย
เอานี้ก็ได้วะ
เฮ้ยผมไม่ เจอเลย
Know what I mean?
เราไม่เจอเหมือนกันว่าจะเอาอะไรดีอะอันนี้มันจะมี present กับ autoplay อะ present เหรอ present คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้คุณเห็นไหม
เห็นเห็นเต็มปากเต็มคำ
เชี่ยและนี่คือความรู้สึกของคุณ อืม เหมือนขาดอะไรไปอย่างแฮะ
และนี่ก็คือเวลาที่แม่ของคุณโทรเข้ามาขณะที่อยู่กับเพื่อน
อ๋อ และนี่คือความรู้สึกของคุณที่คุณแดกมากเกินไปและคุณต้องกลับไปทำงาน
เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วไงต่ออ่ะ
ที่ แล้วก็จะมีปล่อยภาพต่อไป เหี้ยคืออะไรวะเหี้ยชอบอ่ะ เหี้ยแดกเยอะเหี้ยต้องไปทำงานเหี้ย
ไปรีบรีบอ๋อ
มันตีแน่โหวตให้แกนโหวตให้น่ารักที่สุดเลย
เต็มปากเต็มคำไปเลย
ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ย ใช่เลย
เดี๋ยวเจอแค่นี้ชัวร์
อันนี้เลย
อันนี้เลยเหี้ย
ใช่
อันนี้คือถ้าเราปุ๊บก็คือปล่อยปล่อย
คุณแล้วเหรอ
ใช่
ปล่อยไปเอาหมดเลยใช่ไหมพี่ดิว
เออต้องรอใช่
ใช่ครับใช่ครับแล้วรอฉันเดี๋ยวฉันหาให้เจอ
กูว่าพี่เดินว่าอันนี้ชัวร์เลยเหี้ยโคตรชัวร์เลยแบบเมื่ออันนี้ก็อันที่กูจะเลือกอ่ะแต่กูเอาอันนี้ไหนที่
เย้ ไม่รู้อันนี้หาไหมกูเอาใส่ก่อน
ว้าวแกคนแรก
เอามาหมอแกนมาหมอแกน present จัดมาเบิ่มๆที่น้องพี่
เฮ้ย
Trying to change lanes and someone waves you.
โอเค อันเดียวกันเลยเนาะ
เจี๊ย เชียเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะมันมีรูปยิ้มอะไรคืออะไรอ่ะ เหี้ย
อะแวบแรกเลย
เฮียไปหาได้ไปหาเจอได้ไงวะเฮ้ย
กูจิ้มเลย
อยู่ล่างๆเยหลี่ธาตุลมคือเหี้ย
เพื่อนเช็คอิน
ใครวะ
ผู้ดี
ยาเหรียญนะยีหลาน
ยี่หลาย
แกนเป็นแคชเชียร์เหรอ
เออเป็นแคชเชียร์เออเจอเพื่อนตัวเองอะเป็นแคชเชียร์เจอเพื่อนเป็นแคชเชียร์ทำก็รู้สึกยังไงวะ <laughs> อันนี้ดีป่าวะเออ
เออ
อันนี้ <laughs> และนี่คือความรู้สึกของคุณคุณเจอเพื่อนเป็นแคชเชียร์
ไปครับ
When you're checking out at Target and yelling cloud with lightning.
เหี้ยเลย
อะไรวะ ไม่ใครบอกเหรอ ตีทิ้ง
Looking good, looking good.
อืมอืมอืม สงสัย
ใครวะ
This is great.
<laughs>
<laughs>
เอ๋กูกดไม่ทัน เลย
This one is appropriate.
You don't want cat What the hell The winner เชฟชอบชอบ
เห็นแล้วบอก
motion นะเกมนี้มันสวยมาก เย้ เดี๋ยวเอาเอามาแกนเอามาดีมาแกน
เห็น
เสียภาพมันมาพอดีอ่ะก็ดีเลย มาว่าแล้วผู้ชนะเป็นแต่หริวถ้ามีประตูวาร์ปนะ
เฮ้ย ถึงเปล่า
อะไรวะชื่อกูแม่งกระจอกโจทย์โหดๆนะขอโจทย์เท่ๆดีมาโยปาร์ตี้ what the heck โฮดีมาโยปาร์ตี้อ๋อมัน
มาปาร์ตี้
อ๋อ
ปาร์ตี้เม็กซิโกใช่ไหมคุณอ๋อเป็นปาร์ตี้ของคนเม็กซิโก
เออ
ที่ต่างประเทศเราไปเจอฉันในในในเมืองนี้อ่ะว้าวสถานการณ์ไม่เป็นยังไงวะ อ่าสามสองหนึ่งและนี่คือความรู้สึกของคุณที่คุณเจอเพื่อนของคุณในงานปาร์ตี้
นี่เลย
<laughs>
<laughs>
เหี้ยแล้วเนี่ยก็เจ๋ง
โอ้ยโหอันนี้ก็ตรงไปน้อง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหอันนี้หาหานี่หาหิวนะหาแดกนะ
อยู่เธอ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮีย เออเฮีย
อืม
ไม่ไม่เซอร์ไพรส์แต่เข้าร่วมเหรอไอ้เหี้ยไม่ต่อต้านไม่ตกใจแต่เข้าร่วมดีดี
เดี๋ยวเอา
เฮ้ยชอบชอบอ่ะแกนั่งครีเอทีฟ
ชอบอันบน
เออชอบมันวนอ่ะเพราะคนตัดผมใหม่แล้วเดินออกมาข้างนอกครั้งแรกเฮียโคตรมั่นใจ
ทรงผมใหม่ไงไรเนาะ
อวด อวดครับผมไม่อวด
<chuckles> อวดทรงผมใหม่ไงน้อง
มาเจออันหนึ่งโคตรดีเลย
ที่มันเดียว
ทนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วชอบไอ้เหี้ย
กูแต่ชอบ
ใช่ไหมวะ และนี่คือความรู้สึกของคุณที่คุณได้ตัดผมใหม่และออกมาโชว์ลูกบ้าง
When you get a new haircut and walk outside for the first time.
เชี่ย เชี่ยเซ็กซี่อ่ะลูก
I mean, you meme, we all meme for this meme.
อะไรดีแล้วกูเป็นแบบนี้มัน
นี่
I don't get it.
ไอ้เหี้ยนี่บอลชัวร์กูตอนแล้วบอล
เชี่ย โอ้
อ่า
ชัวร์
โหหล่อเท่เกินหล่อเท่เกิ
มันน่าจะบอดละ
I'm not even mad.
น
Then check this out.
Even mad at this one. Really? Not even mad at this one.
ไอ้กู เราเลือกไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนเงี้ยแหละอันนี้แหละครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ใช่เว้ย
เฮีย
ถึงใจเลยนะถึงใจ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเขาเนี่ย
เฮ้ยเยี่ยมพอดีโอ้ my god
ไอ้เหี้ย ของดีสัสไอ้เหี้ยนี่ก็ของกูอีกไอ้เหี้ยโคตรดีเหี้ยไปไปไปโอ้สุดยอดยอด แต่เหมาะเป็นครีเอทีฟจริง
จัด
มั่นใจน้องมั่นใจ
มันใจ